ฮัลโหล วันนี้นะคะ เป็นวันที่เราตัดทุเรียนนะคะ ที่จริงก็ตัดกันมา 2-3 วันแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศการตัดทุเรียนนะคะ ว่าเขาตัดกันยังไง โยนรับยังไง แล้วก็กองทุเรียนนะคะ จนถึงการขนส่งขึ้นรถไปเลย เดี๋ยวมาดูกัน ยิ้มหน่อย <laughs> นี่กำลังปีนต้นนะคะ ก็ต้นปีนสูงพอสมควรเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคนรับนะคะ นี่กำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> อันนี้ค่ะ อุปกรณ์คนตัดนะคะ ก็จะมีบันได <laughs> ถ้าปีนไม่ได้เราก็บันไดนะคะ <laughs> ใช่ แล้วก็มีมีดนะคะ มีดสำหรับตัดทุเรียน แล้วก็กระสอบ อ่ะ มา เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว้าว นี่ มืออาชีพมาก <laughs> ไม่ใช่ถ่ายอยู่แล้ว <laughs> แบบร่วง <laughs> ไง ฟาบ ฟาบ
โอ้ยบางลบ
แบบทุกอย่างดูชิลมากนะคะ จริงแล้วก็ไม่ได้มีแค่คู่เดียวนะคะ ที่ตัดอันนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่ง นี่ ที่เขาตัดทุเรียนกัน ต้องใช้หลายๆคนหน่อยนะ เพราะว่ายิ่งหลายไร่ก็ยิ่งต้องใช้จำนวนคนมากนะคะ ไม่งั้นตัดไม่ทันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งกองทุเรียน นี่เราก็จะเอาทุเรียนที่ตัดมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือเราจะขนทางรถซาเล้งนะคะ แล้วก็เอามากองไว้ตรงนี้ นี่มาแล้ว ไม่พอเหรอ โอเค อันนี้เป็นฝ่ายขนทุเรียนนะคะ จะบรรทุกบนซาเล้งนี่ แล้วอันนี้ก็เป็นฝ่ายเสบียง นี่ก็เป็นกิจกรรมประจำนะคะ เป็นหน้าที่ประจำของแอนนะคะ ก็คือการที่แอนจะต้องมายกทุเรียนนะคะ ขึ้นมากองบนนี้นะคะ เป็นหน้าที่ที่ดูสบายสุดเนาะ เพราะว่าอยู่ในที่ร่มไม่ต้องตากแดด ตอนนี้ move on แล้วนะคะ move มาที่อีกแปลงหนึ่ง นั่งซาเล้งอยู่ เดี๋ยวไปดูเขาตัดทุเรียนตรงท้ายสวนนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะตัดแบบท้ายสวนนะไล่ขึ้นไปที่บ้านนะคะ
ยังมาเลย
นี่อยู่บนสูงมากเลย นี่
รับไม่ได้แล้วจริงๆแล้ว
ว้าบนี่
จัดไป
โห กำลังรับทุเรียนเลย แล้วก็ตรงโน้นจะมีรถสไลด์อีก2คัน
มาเลย
ก็จะมี
หัวกูแล้ว
คนตัดอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น อันนี้ก็กำลังยกเข่งขึ้นนะคะ ขึ้นรถซาเล้งแล้วเดี๋ยวจะเอาไปไว้ ที่บ้านอีกทีนะคะ วันนี้ก็มีคนตัดประมาณ5คนนะคะ รุมๆช่วยกันตัดแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ สูงมากเห็นไหม คือขึ้นไปปีนสูงมาก ลูกทุเรียนอยู่แบบบนยอดนู้น นี่ อันนี้ก็หยิบย้ายเข่งอยู่นะคะ ก็บางลูกที่ยังตัดไม่ได้นะคะ ก็คือจะเป็น ทุเรียนรุ่นหลังนะคะ ที่ยังตัดไม่ได้ ตอนนี้ก็กำลังไล่แจกเข่งนะ แจกเข่งก็คือนู่นค่ะ อยู่ตามใต้ต้นนะคะ สแตนบายคนตัด อันนี้ก็มาตรการโควิดนะคะ
ไปเลยเต้ไปเลยไปเลย
มาตรการโควิด
ว่าสบายด้วย
ฉีดทั้งตัวเลยค่ะ คือตัดทุเรียนไปฉีดไปนะคะ มีพนักงานฉีด เดี๋ยวเราขึ้นไปที่กองทุเรียนกันดีกว่าค่ะ เป็นที่กองทุเรียนที่บ้านนะคะ นี่ก็ คัดส่งออนไลน์ ลูกสวยๆเลย อันนี้กำลังบรรทุกทุเรียนนะคะ เขาก็จะชั่งกิโล คนเดิมค่ะ ที่ฉีดสเปรย์คือคนเดิม <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นพอดีนะคะ แอนก็จะเอาทุเรียนที่แอนตัดแก่จัดนะคะ มาส่งให้ลูกค้าด้วยนี่ค่ะ นี่ อยู่ตรงนี้เลย เท่าที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ ก็คือทุเรียนออนไลน์นะคะ ที่ทำอยู่ตอนนี้ นี่ค่ะ ลูกสวยมาก ทุเรียนหมอนทองตัดแก่จัดนะคะ ของสวนคุณลูกหมูที่แอนตั้งใจทำมากๆเลย นี่ <laughs> โอเค ค่ะ ใครสนใจก็มาจับจองกันได้นะคะ ตัดแก่จัดหวานมันอร่อยนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเจ้าประจำนะคะ สั่งอย่างต่อเนื่องเลย นี่ก็คืนนี้ก็จะเตรียมแพ็คปิดฝากล่องนะคะ เพื่อที่จะเตรียมส่งปน EMS ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปกันไปด้วยน้องทุเรียนนะ บ๊ายบาย